ยินดีต้อนรับสู่อีกตอนหนึ่งของ Shooting Star วันนี้เรามากันที่ปูซาน บ้านของแชมเปี้ยนอีสปอร์ตที่ผันตัวเป็นนักบินแสนฉกาจ D.Va
ฉันเล่นเพื่อชนะ
และด้วยวัยเพียง 19 เธอได้กลายเป็นวีรสตรีของชาติ เพียงสัปดาห์ที่ผ่านมาเธอเสียชีวิตอีกครั้งหนึ่ง ปกป้องชาวเมืองจากควินชินออมนิก เธอและกลุ่มเมกาโดนรุกรานอย่างหนัก แต่พวกเขาสามารถคว้าชัยชนะได้อีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้D.Va กำลังฉลองให้กับชัยชนะที่สามารถปกป้องชาวเมืองได้อีกครั้ง
นี่ฮานา ไม่ใช่ว่าเธอต้องออกไปแจกลายเซ็นหรืออะไรสักอย่างเหรอ
เธอมีงานฉลองขอบคุณไปย่านสุดฮิตในเมืองทานอาหารที่ดีที่สุด จากนั้นก็ไปสังสรรค์กับซูเปอร์สตาร์คนอื่นๆ แต่ชีวิตก็ไม่ได้เป็นแบบนี้เสมอสำหรับ D.Va
สงสัยจังว่าความหรูหรานี่มันเป็นยังไง เฮ้ยทำไมเราไม่ไปเที่ยวพร้อมกับคนอื่นในทีมล่ะ ฉันน่าจะได้ใช้ความหรูหราในชีวิตบ้างอะนะ เข้าใจไหม
มันดูเวอร์ไปนะ Dae-Hyun สิ่งเนี้ยคือจุดกำเนิดความวิเศษเลยนะ มันเหมือนตอนที่เราเคยนอนดึกกันมานั่งซ่อม hoverbike ของนายไง
หมายถึงที่เธอทำพังน่ะเหรอ
ถามจริง ยังไม่หายโกรธอีกเหรอ เราแข่งชนะมานะ
ใช่ เธอก็เกือบจะฆ่าตัวเองเหมือนกันน่ะ
นาโนโคล่าดื่มให้อร่อยนะ
เธอเอาชนะพวกควีชินไป พวกมันคงไม่กลับมาอีกเป็นเดือน เธอควรพักผ่อนบ้าง
ปืนร้อนแล้ว
ฉันมองไม่เห็นอะไรเลย
ฉันโดนยิง ฉันทำไม่ได้หรอก
ฮานา
คราวที่แล้วเราแทบไม่ชนะเลย ศัตรูอยู่ตรงนั้น ทั้งปรับตัวแล้วก็แข็งแกร่งขึ้นไปอีก ทั้งคนที่เหลือในทีม ทั้งประเทศชาติ ทุกคนต่างคาดหวังในตัวฉัน ถ้าเกิดฉันทำพลาดและปล่อยให้ควีชินหลุดไปได้ เราจะสูญเสีย ทุกอย่างไป
ฉัน
ฉันอยากทดสอบให้เสร็จ
หยุดแบกทุกอย่างไว้กับตัวเองสักที เธอขอให้คนอื่นช่วยบ้างก็ได้
ฉันเอาอยู่นะ จริงๆนะ
ตรงจอสั่งการก็บอกว่าเราปลอดภัยนะ แต่ให้อะไรวะ นั่นไม่น่าใช่มั้ง มันเร็วเกินไป
D.Va ออกปฏิบัติการ
เดี๋ยวเธอไปคนเดียวไม่ได้
เปิดใช้งานแมทริกป้องกัน
พวกมันกำลังแยกกัน
ฉันเห็นแล้ว พวกนี้มันเร็วชะมัด
หาที่หลบเลย แล้วรอกำลังเสริม
พวกเขามาไม่ทันหรอก
ตัวสุดท้ายกำลังไปที่เมือง
กำลังรีบไป เร็วเข้าสิ ฉันหยุดเจ้านี่ไม่ได้แน่ Dae-Hyun ฉันต้องการความช่วยเหลือ
จริงเหรอ โอเค โอเค ตอนนี้หุ่นของเธอไม่เสถียรแล้ว เธอจะสู้นานมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว ไม่งั้นเธอระเบิดไปกับมันแน่ ระบอาวุธออฟไลน์ไปแล้วก็ระบบทำความเย็น
ใช่ เครื่องปฏิกรณ์เราทำให้มัน overload ได้เหมือน hoverbike ไง
ฮะ นี่เธอจะบ้าเหรอ นี่ไม่ใช่การแข่งขับยานโง่ๆนะ
ฉันรู้ ถ้าเราไม่ทำแบบนี้ คนเป็นพันต้องตายแน่
โอเค ยื้อเวลาให้ฉันหน่อย
เริ่มกันเลย
ได้แล้ว เครื่องปฏิกรณ์อยู่ในขีดอันตราย เธอมีเวลา 60 วิมันจะระเบิด
นั่นเร็วไม่พอหรอกนะ ใกล้จะถึงเมืองแล้ว
ฮานา
เชื่อฉัน Dae-Hyun ไปเจอกันที่เส้นชัย
ฮานา อยู่กับฉันก่อนฮานา ฉันอยู่นี่แล้ว ฉันอยู่ตรงนี้
เมืองยังคงอยู่ในความตื่นตระหนกหลังมีการลอบโจมตีที่เกิดขึ้น เธอหยุดควีซินได้ด้วยตัวคนเดียว และทางเจ้าที่ยังยืนยันอีกว่าเธอรอดมาได้โดยไร้ซึ่งบาดแผล ปัจจุบันเธอกำลังพักผ่อนฉลองชัยชนะของเธอ มากันที่ข่าวต่อไปค่ะ
ให้ตายสิ ช่วงหยุดพักนี่มันดีจังเลยนะ ว่าไหม
ทำไมจะไม่ชอบล่ะ มีทั้งของกินอร่อยเอ่ย เครื่องดื่มเอ่ย
ใช่
และเพื่อนที่แสนดีไง
เพื่อน
ในแบบที่อยู่เคียงข้างนายเสมอ
เป็นไงกันเพื่อน
เมื่อนายต้องการมากที่สุด
ใช่ <laughs> และเห็นฉันเป็นคนที่ช่วยกอบกู้บ้านเมือง จะว่าอะไรไหมถ้าเอาฉันเข้าไปอยู่ในรายชื่อ VIP เพื่อจะได้ไปร้านอาหารแพงๆที่เธอไปบ่อยๆน่ะ
นายรู้ปะ ฉันคิดว่านายดูวิดีโอในโฮโลแกรมเยอะไปแล้วอะ